จ๋ำขาดหลายหูแก โอ้โห จ๋ำโอ้ โอ้
หนูครบบ่
โอ้ น่ะ โอ้ เดี๋ยวซ่อมจ๋ำต้องสูง โอ้ หลายหูแก
ห่างหายไปเมิน น้ำท่วมบ้าน ทักทายหน่อย
สวัสดีเจ้า <laughs> ก่ำลังมาตั้ง น้ำท่วม อันนี้หน้าบ้านนะเจ้า นี่หน้าบ้าน หน้าบ้าน นี่บ้านอยู่นี่เจ้า บ้านอยู่นี่ แต่ป๋าใหญ่บ่มี น้ำนัก เออ ป๋าคาบของเนาะ แมลงมันน่ะ ป๋าขาวมันอยากมา ว่า ไปไหน นู่นๆๆ ป๋าคาบของติด
เข้ากั๋นนะ ตั๋วนึ่ง เยียะไปตั้งใส่มันไหนเนี่ยเนาะ
เออ เสียบ
สองตั๋ว
เออ หัวเสียบเนาะ
เจ้า สามตั๋ว
แสดงว่าจ๋ำเปิงเงิ่ง
จ๋ำเต๊อะเนาะ บ่ต้องเอาก็ได้ เยียะมันตกนะ มันอยู่ตังนอกพุ้น
เออ ตรงก๋างน้อยเพราะว่า
จ๋ำบ่แตบ
จ๋ำบ่แตบอะ จ๋ำ เข้าอยู่ มันมีป๋าคาบของมาอยู่เด้อ
แมลงไปตั้งป๋าเนี่ยเนาะ
เออ แมลงป๋าขาว
อันนี้ป๋าซิวหลอดก็นี่ ป๋าซิวน้อยหลอดเนาะ
ป๋าซิวน้อยหลอด
นั่น <laughs> ตั๋วนึ่ง
ตั๋วนึ่ง
โอ้ย ตั้งตั๋วนึ่งนะ ปี๋นี้ป๋าบ่นักเนาะ
ป๋าบ่หลาย
ป๋าใหญ่บ่มี
ป๋าใหญ่บ่มี ตั้งไปตั้งมา เอาอีอะไร เอานี่ป๋าคาบของ
ป๋าอื่นบ่มีเลยเนาะ
บ่มี แต่นั่นหัวเสียบแล้วมันจีออกเหมือนกั๋น แต่ว่าต้องเอาไปก๋างๆ นะ มันป๋าจีเข้าแคม ป๋าบ่เข้าแคม ต้องก๋างถนนเลย ป๋ามันมาก๋างถนน หันอยู่บ่
หันเจ้า
คนตั้งใหญ่ไปใหญ่มาแล้วเพราะว่า <laughs> ป๋าแว่น ป๋าแว่น
ได้แต่ป๋าคาบของเนาะ
เออ ได้ป๋าซิวตั๋วใหญ่ตั๋วนึ่ง ซิวตั๋วใหญ่ เนี่ยป๋าซิว
ตั้งในบ้านยังเข้ากว่าเนาะ ตั้งในบ้านยังเข้ากว่าเจ้า
เออ แมลง ไว้ดักแมลง เพราะว่าอันนี้มันบ่แน่นะ แดดออกแค่นี้ ป๋ามันเล่นแดด ป๋านิลตั๋วใหญ่
ๆ ขะล่มต้มสักกำเนาะ
สักกำเนาะ
ค่ะ ตั้งเอาม่วนอันนี้วันนี้นะ บ่ได้เอาป๋า
เยอะ เพราะปี๋แล้วกัดนักแข่งหัวเข่า
บ่สั่นบ่คลอนเลยเนาะ
บ่สั่นบ่ไหว เนี่ยหม้อใจ๋ เนี่ย
น้ำนี่ท่วมไปเถิงหน้าร้าน เลยร้านเสริมสวยเนาะ ไปเถิงตรง
ตรงบ้านหลังนั่นแหละ ตรงเรืออะเนาะ
เจ้า
เรือจอดอยู่เนี่ย ลึกประมาณ เยอะกว่าปี๋แล้ว
แต่หน้าบ้านเฮานี่เปียงแอว เฮาลงเขาเปียงแอวเฮาปู๊นน่ะเนาะ
กว่าปี๋แล้ว หมกเป๋น 10 เซน ปี๋แล้วก็ 120 100 มันบ่มากู้กำเนาะ ป๋าเนาะ
เจ้า
อุ้ย ป๋าหยังต๋ายปู๊นนะ
ป๋านิลนี่
ป๋าสลิดจ้ะ นะ ลอยปู๊นนะ ป๋าแล้วเนาะ นั่นก็ ต๋าย ปู๊นนะ ต๋ายติดด่างเขาบอก เอ๊ะ ป๋าอยู่ในนั้น อีกเยอะก็บ่คิดว่ามันจะมีป๋าคาร์ฟของ
แต่ป๋าซิวมันอยู่ในบ้านเย่มัน
กี่มีแล้วบ่าเดี่ยวนะ
แต่เจ๊านักเนาะ
เออ แต่เจ๊านัก
มันลอยออกไปตัง
เจ๊าตั้งดักเอาเลยนะ
มันลอยไปคลองหมดแล้วนี่
เยี่ยจังอันนี้
ไปตางใด เลาะได้สุดตางอันนี้นะ
เออ
สิมีใผลู่เฮาตั้งเน่อวันนี้นะ
อ๋อ ใผลู่ ขอลงต้มสักตั๋วดู
เดี๋ยวแมลงก็ตั้งใหม่เนาะ
แม่น
เผื่อมันเข้า แต่ป๋าขึ้น ป๋าแมลงนักน่ะเนาะ
แม่น แมลงสู อุ้ย แมลงนะ ปานนั้นน่ะ แมลงนี่นะ
จ๋ำงามๆ เนาะ ป๋าบ่มีเหีย
เดี๋ยวๆ ยังไง จ๋ำซ่อมอยู่ ซ่อมจ๋ำ เอา
ไปซ่อมจ๋ำก็ได้เนาะ
เออ